ครับ สวัสดีครับคำโป่มๆกับแจ็ค channel นะครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะครับ ก็ กลับมาแล้วนะครับ อันนี้เราจะมากิน เมนูนะครับ ยำหอยเชอรี่ เป็นตัวๆกันเลยนะครับ วันนี้นะครับ อ่าแล้วก็จะมีผักที่เราจะกินนะครับ นี่ บวบงูนะครับ แล้วก็ไอ้นี่นะครับ ไอ้ ผักชี ผักชีลาวครับผักชีลาวนะครับ อ่านะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามา กินมาพร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะกินนะครับ เดี๋ยวก็ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแจ็ค channel นะครับ ก็ แจ็ค channel ก็กลับมาแล้วนะครับ ห่างหายไปนานนะครับ วันนี้เราก็จะมากินหอยเชอรี่กันเลยนะครับเอาละครับ กินพร้อมกันเลยนะครับ นี่นะครับ หอยเชอรี่นะครับ เป็นตัวตัวกันเลยนะครับยำเป็นตัวตัวกันเลย ตัวใหญ่ๆคำโป่มๆนะครับ นะครับ นี่ งัดออกมาก็ กินได้เลยนะครับ อืม แซ่บมากๆเลยครับ นี่ครับ อืมแซ่บครับ นี่ครับ ตัวใหญ่ๆงั้น อืม อืม แซ่บมากๆเลย กินกับผักชีลาวก็อร่อยครับ อืม <coughs> สุดยอดมากเลยครับ <coughs> ขออภัยครับ <coughs> อืม เรายำนะครับ ยำมันก็ราดเลย กินกันเป็นตัวเลยฮะ <coughs> นะครับตัวใหญ่ๆอย่างนั้นเลย อร่อยมากครับ อืม ครับ ตัวใหญ่ๆ ทั้งนั้น ครับ อืม อืม ครับ ตัวใหญ่ๆ อืม อืม แซ่บมากครับ แล้วก็กินมะเขือเทศ <laughs> เครื่องเคียง นะครับ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้น ตัวใหญ่ๆแซ่บๆอืม อืม แซ่บๆทั้งนั้นครับ เนี่ย ใคร ชอบกินมะเขือเทศ อืมก็ใส่เยอะๆมะเขือเทศ อร่อยครับ แซ่บๆ อืม แซ่บครับ ซดน้ำนะ อืม รสชาตินี่แบบ จัดจ้านมาก นี่ครับ ตักไป นี่ คำโป่มๆครับ อืม ครับ อืม ห่างห่างห่างไปหลายนานเลย ไม่ค่อยสบายครับ <laughs> ก็เลยหยุดทำคลิป กลับมาอีกแล้วนะครับแจ็ค channel ครับ อืม อืม ม้วนใหญ่ๆคำโป่งๆครับเนี่ย ผักชีลาว อืม แซ่บครับ รสชาติจี๊ดจ๊าดมาก สุดยอดครับ นี่ อืม อืม จับปาก นี่ครับแล้วก็กินแต่ช่วงส่วนหัวมัน ก็ก็ก็ นึกว่าอยู่ชายเลครับกึดกึด นึกว่ากินปลาหมึก <laughs> นี่ ก็อืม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  นึกว่าอยู่ชายเล ครับ อืม อืม สุดยอดมากเลยครับ รสชาตินี่ นี่เรากินแต่ช่วงหัวมัน ตัวนี้ก็ อย่าไปกินมัน กินในช่วงหัวมัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นึกว่าอยู่ไทยเลย <laughs> สุดยอดครับ ถ้าไม่เผ็ดก็ไม่อร่อย ต้องเผ็ดๆครับ นี่ครับเอ้ย กรอกน้ำจิ้มเข้าไป นี่ ยำ อืม สุดยอดมากเลยครับ นี่ฝายังอยู่เลย เนี่ยฝายังอยู่เลยครับ อื้อหือ โอ้ย อย่างเงี้ยแซ่บจริง ผมไง แจ็ค channel ก็กลับมาแล้วนะครับ <laughs> กลับมาทำคลิปให้พี่น้อง ได้รับชมกันนะครับ ห่างห่างเหินไปนาน <laughs> สุดยอดเลยครับ แซ่บมาก อืม ประเทศ <laughs> นี่ครับอร่อย ส่วนหัวมัน อืม กินกับ มะระขี้นกก็อร่อยครับ มะระ พอดี เก็บไปแล้วครับ ที่สวนที่บ้านเก็บไป เลยไม่มีมา วันนี้ครับ อืม นี่ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ กด subscribe กันด้วยนะครับ แจ็ค channel ครับ <laughs> ก็เป็นกำลังใจกันให้กันด้วยนะครับ เยอะมากเลยครับ ไม่ไหวละ เยอะมากครับ อิ่มแล้ว <laughs> ก็ไงก็ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับแจ็ค channel ด้วยนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับแจ็ค channel ด้วยนะครับ จะได้มีคลิปใหม่ๆ มาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแจ็ค channel นะครับ ยังไงแจ็ค channel ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ